สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่าหลังจากดาวใหญ่ยกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคุณแก่ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ไหมก็คงต้องบอกว่าเดือนนี้ดีใจด้วยนะครับดาวเจ้าเรือนของชาวราศีสิงห์มีกำลังเป็นราชาโชคฉลกเฉลาสัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ในชะตาตน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซ้อมี คิว อาร์ Code อยู่เพื่อนๆท่านใดที่ฟังคลิปแล้วถูกอกถูกใจอยากจะให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาอยากจะสนับสนุนอยากจะ support ช่องของซ้อสามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code จะมากจะน้อยไม่ว่ากันและเพื่อนๆท่านใดที่สแกนมาแล้วก็ดีให้ Super Thanks มาแล้วก็ดีขอบพระคุณมากๆสำหรับเดือนนี้นะครับชาวราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนตนมีกำลังเป็นราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแถมยังสัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ในชะตาตนและก็สัมพันธ์ถึงดาวการเงินในชะตาอะไรจะดีเวอร์วังอะไรได้ขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ดีใจด้วยกับ ชาวราศีสิงห์ที่หลังจากนี้ในเรื่องของหนี้สินใดๆในดวงชะตาตนนั้นจะค่อยๆเบาบางค่อยๆเคลียร์หนี้เคลียร์สินไปได้นะครับแต่อย่าลืมนะว่าดาวนั้นเดินวิกลคติ ในเรื่องของหนี้สินถ้าจะให้สบายใจจริงๆจะต้องรอเข้าสู่ปีหกเก้าไปเสียก่อน ฉะนั้นในช่วง เดือนมิถุนายนนี้ ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะ ไม่ได้เพิ่มหนี้เพิ่มสินให้กับตัวเองและไม่ได้เพิ่มรายจ่ายให้กับตัวเองนะครับมากมายนักฉะนั้นก็เป็นผลดีรวมไปถึงในด้านของสุขภาพใดๆนะครับ ก็ดันมีคำทำนายที่ดีว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ มีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ นะอ้าวตรงนี้มันก็ฟังแล้วมันก็ลื่นหูนะครับหลายๆคนแบบเอ้ยฉันป่วยมาตั้งหลายปีดีดักและกินยาก็ไม่หายนะครับ สองสาม ปีนี้เที่ยวไล่เที่ยวขื่อเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเจ็บนู่นเดี๋ยวปวดนี่นะครับอ่ารอบนี้อาจจะเจอหมอที่เก่งหรือเขาอาจจะทำใบส่งตัวไปโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ แล้วก็เจอหมอที่ดีนะครับในเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะจากกลางเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมถ้ามีการทำใบส่งตัวของแพทย์หรือการวินิจฉัยอะไรเพิ่มเติมหรือการตรวจโรคอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์จะพบหมอที่เก่งและวินิจฉัยโรคได้ถูกนะครับฉะนั้นหมายว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะในการรักษาพยาบาลหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย สองสาม ปีนี้อะไรก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับรอบนี้อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์มากกว่าเดิม ดังนั้นก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะในเรื่องของอ่าด้านของหนี้สินอาจจะได้ผ่อนลงหน่อย ได้หายใจหายคอสักหน่อยกับเดือนมิถุนายนนี้นะครับหรือหลายๆคนนะครับต่อยอดไปถึงถึงต้นเดือนกรกฎาคมนะฮะมีเงินหมุนทองอ่ามีเงินทองหมุนเข้ามาในระบบทำให้เรานั้นหายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะครับเหมือนกับเขาเรียกว่าคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจได้เฮือกใหญ่ๆก็ดีใจกับชาวราศีสิงห์รวมไปถึงนะครับชาวราศีสิงห์ท่านใด ที่กำลังจะมองในเรื่อง ที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของโอกาสและจังหวะของชีวิต นะบางคนอาจจะไปมองหางานใหม่ๆบางคนอาจจะมองหาช่องทางการเรียนใหม่ๆหรือหลายๆคนกำลังมองหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตตนในเดือนมิถุนายนตั้งแต่กลางเดือนนะเน้นคำว่าตั้งแต่กลางเดือนจริงๆมันดีตลอดทั้งเดือนแหละเพราะว่าดาวเจ้าเรือนของชาวราศีสิงห์นั้นมีกำลังและดาวบาปเคราะห์ได้พ้นจากระบบไปเรียบร้อยในระยะหนึ่งนะในระยะหนึ่งเท่านั้นฉะนั้นในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์จะปลอดโปร่งโล่งสบาย ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนแต่ที่โดดเด่นคือจากกลางเดือนมิถุนายนไป ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็เลยเป็นเหตุและเป็นผลที่ชาวราศีสิงห์นะครับจะมีหัวสมองที่โลดแล่นความคิดที่โลดแล่น นะครับหรือการวางแผนจัดการชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหรือหลายๆคนที่มองในเรื่องของการเรียนการศึกษาเฮ้ยทำไมช่วงนี้อ่านตำรับตำรามเข้าหัวจังวะเฮ้ยทำไมช่วงนี้ทำการบ้านไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลยเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีครูบาอาจารย์เอ็นดูอะไรเงี้ยเฮ้ย ทำไมมันดีจังเดือนนี้อะไรเงี้ยก็บอกได้เลยว่าตามนั้น นะครับฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในวัยของการทำงานนะครับก็เป็นผลดีกับดวงชะตารวมไปถึงนะครับในดวงชะตานั้นมันเป็นดาวคู่มิตรในชะตาตนฉะนั้นขั้นใดที่มีเดอะแก๊งที่ดีแก่ดวงชะตาก็ยิ่งจะพาให้ชีวิตนั้นเจริญก้าวหน้า เช่นโอ๊ยฉันกำลังมองหางานใหม่อ่าเพื่อนอาจจะเพื่อนสนิทอาจจะโทรมาเฮ้ยมาทำงานตรงนี้ตรงนั้นสิอะไรเงี้ยเขากำลังเปิดรับสมัครอะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะเป็นช่องทางทำมาหากินเป็นช่องทางของความเติบโตเป็นช่องทางของความสำเร็จของชีวิตฉะนั้นชาวราศีสิงห์ใช้ connection ให้เป็นประโยชน์ใช้เพื่อนฝูงหรือคนรู้จักให้เป็นประโยชน์นะครับถามถามกันสักหน่อยนะเอ้ย แกอยู่นู่นอยู่นั่นอะไรเงี้ยงานมีอะไรดีๆไหมรายได้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะมีการถามไถ่กันไปฉะนั้นโอกาสไม่ว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนาะบางคนแบบเอ้ยเดอะแก๊งของเราดีอ่ะ พากันเข้าห้องเรียน พากันไปติวโอ้มีที่ติวใหม่ๆนะมีอาจารย์ใหม่ๆมาเอ้ยไปติวกันไหมไปติววิชานี้กันก่อนเฮ้ยไปเรียนเพิ่มเติมเถอะอะไรเงี้ยมันจะแบบเดือนมิถุนายนนี้มันเหมือนลักษณะมันชักชวนกันไปในทางที่ดีอ่ะนะมันชักชวนกันไปในทางที่แบบทำมาหากินชักชวนกันไปในเรื่องของการเรียนหนังสือฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับที่ทุกอกทุกใจมาในช่วงสองปีที่ผ่านมา ตอนนี้เริ่มผ่อนคลาย ต้องบอกนะฮะเริ่มผ่อนคลายฉะนั้นมันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วมันจะเป็นอะไรที่ดีต่อยอดไปสำหรับชาวราศีสิงห์ อีกมากมายนะครับฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์ด้วยที่ท่านใดที่กำลังมองหาความก้าวหน้าและความสำเร็จให้ชีวิตไม่ว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะมองในเรื่องของ อ่าการทำมาหากินก็เป็นอานิสงส์ที่ดีแก่ดวงชะตาตนนะครับอ่ะ รวมไปถึงนะครับในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ยมันมีดวงดาวในการอุปถัมภ์ คำว่าอุปถัมภ์ที่นี้นะจะตีความหมายว่าอุปถัมภ์เรื่องเงินเรื่องทองได้ไหมได้ด้วย นะครับชาวราศีสิงห์อาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากเรื่องเงินเรื่องทองเช่นแบบโอ้ยหนี้พันตัวเหลือเกินอาจจะคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนแบบเอ้ยมึงเอาเงินกูไปหมุนก่อนนะฮะหรือคุยกับญาตินะคุยกับญาติแล้วญาติบอกเฮ้ยเอาเงินกูไปหมุนก่อนเอาเงินฉันไปหมุนก่อนเอาอะไรเงี้ยไปใช้ก่อนนะจะได้หายใจหายคอคล่องฉะนั้นข่าวดีในเรื่องเงินเรื่องทองหรือการที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในมิติต่างๆซอต้องใช้คำนี้นะฮะว่าในมิติต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องทำมาหากินรวมหมดฉะนั้นการช่วยเหลือและสนับสนุนในข้อนี้อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในมิติต่างๆที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้โหดร้ายอ่าเห็นไหมอ่ามันก็ดีแต่เพียงแต่ว่าชาวราศีสิงห์ยังไม่วายเว้นจากความเครียดยังไม่วายเว้นจากเรื่องของปัญหารายจ่ายยังไม่วายเว้นกับภาระต่างๆในชีวิตโดยเฉพาะหลายๆคนนะครับ โทษทีนะ ในเดือนนี้ยังห่วงใยนะครับว่าชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะสูญเสียคนในครอบครัวหรือไม่ นะครับเช่นพ่อแม่เราแก่เฒ่าแล้วนะครับสุขภาพไม่ดีแล้วอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านไหมหรือพี่น้องเราก็ต่างคนต่างอายุมากและหกสิบ เจ็ดสิบกันหมดละนะครับคนไหนจะไปก่อนละอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจหรืออาจจะมีเรื่องข่าวคราวไม่ค่อยดีเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะครับร่วมสายโลหิตหรือคนในครอบครัวบางประการนะครับที่อาจจะเป็นข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความเครียดมีความกังวลมีความร้อนอกร้อนใจ พอพูดถึงคำว่าร้อนอกร้อนใจเนี่ยมันก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีคำทำนายในเรื่องของคำว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวฉะนั้นชาวราศีสิงห์การขับรถขับรายังต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ accident นะครับทีนี้บอกแล้วมันมีการ support มีการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองหรือในมิติต่างๆจากคนรอบข้างก็อาจจะแบบเฮ้ย เราอาจจะไปเกิดเรื่องเกิดราวแล้วไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็เป็นไปได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีสีสิงห์ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิภาพของคนในครอบครัวหรือสวัสดิภาพของชาวราศีสิงห์แต่สวัสดิภาพของชาวราศีสิงห์ซ้อกับไม่ให้น้ำหนักว่าเลวร้าย เพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตนนั้นมีกำลังแถมสัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ไม่เกิดเรื่องแน่นอนถ้าจะเกิดเรื่องมันจะเกิดเรื่องกับรถกับบ้านซึ่งเน้นหนักไปในเรื่องของบ้านเช่นเรื่องของฟืนไฟไหมนะฮะเรื่องของฟืนไฟนะเช่นแบบเอ้ยมีรถ อี วี อยู่นะครับชาร์จไฟไว้นะครับข่าวข่าวก็ออกมาไม่วายเว้นนะครับว่ารถ อี วี เกิดไฟลุกนะครับแล้วแถมไหม้บ้านไปด้วยอะไรเงี้ยอ่ะตัวนี้มันอาจจะเกิดเคราะห์ได้แต่อย่างไรเสียซ้อกลับไปมองว่าน่าจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องเรามากกว่า นะแต่ยังไงในเรื่องของฟืนไฟก็อย่าประมาทแล้วกันขอให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วเรื่องของฟืนไฟนั้นจะเบาลงนะครับฉะนั้น ข่าวอัคคีภัย คุณฟังมาจนเบื่อข่าวตกจากที่สูงคุณก็ฟังมาจนเบื่อ นะครับหรือของจากที่สูงตกใส่คุณก็ฟังมาจนเบื่อ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ยังต้องระมัดระวังสิ่งนี้ซึ่งซ้อเน้นอีกครั้งว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์น้อยมาก แต่มันจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเราหรือเปล่า เช่นแบบเฮ้ยได้ข่าวว่า แม่พลัดตกบันไดอะไรเงี้ยอ่าหรือได้ข่าวว่า อ่า บ้านพี่ไฟไหม้หรือได้ข่าวว่าเอ้ยน้องโดนน้ำร้อนลวกอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าซ้อให้น้ำหนักที่ดาวเจ้าเรือนตนของชาวราศีสิงห์นั้นมีกำลังในชะตา แล้วสัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ฉะนั้นการที่จะเกิดเรื่องเกิดราวกับชาวราศีสิงห์เป็นไปได้น้อยมาก นะครับแต่ไม่ใช่บอกว่าไม่มีโอกาสนะฮะแต่เป็นไปได้น้อยมากมันจะเป็นข่าวคราวที่มาจากญาติพี่น้องเรามากกว่า นะครับฉะนั้นก็ดูแลและสามหาสารทุกข์สุขดิบกัน นะครับโดยเฉพาะถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ก็อาจจะซื้อกล้องวงจรปิดเนาะเดี๋ยวนี้มันดู real time กันได้นะฮะเช่นเราผ่านดูผ่านมือถืออย่างเงี้ยนะครับดูที่แม่ยังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ไหมพ่อยังนั่งกินกาแฟอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะดูได้นะครับก็ห่วงใยตรงนั้นมากกว่านะครับก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆล่ะมีเรื่องไม่สบายใจล่ะเกี่ยวกับพี่น้องนะครับหรือแม้แต่ โทษทีนะ ความซวยที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์มีได้เรื่องเดียวนะครับแต่มันก็เหมือนเป็นเรื่องกึ่งดีกึ่งร้ายก็คือการเอาบ้านเอาช่องไปกู้หนี้ยืมสิน ไปรีไฟแนนซ์รถนะครับก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าซวยถึงซวยที่สุด คือโดนยึดทรัพย์โดนฟ้องร้องคดีในเรื่องของทรัพย์สินครับนี่คือจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้ เช่นโอ้ยธนาคารมาจะยึดบ้านละยื่นโนติสมาละนะครับว่าเราไม่ได้ผ่อนชำระอะไรเงี้ยเพราะซอบอกแล้วนะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงสองปีที่ผ่านมา มันมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินภาระรายจ่ายเยอะ แล้วซ้อก็มีคนรู้จักที่เป็น ชาวราศีสิงห์อยู่ แล้วก็หนี้บานเบิก และอีกท่านหนึ่งก็หนีหนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะฮะฉะนั้นก็หมายว่าถ้าจะเกิดเรื่องของ worst case หรือเรื่องเลวร้ายที่สุดของชาวราศีสิงห์ก็คงเป็นในเรื่องของการยึดทรัพย์การฟ้องร้องคดีใดๆในดวงชะตานั่นคือจะเกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่ซ้อบอกอะนะฮะว่าดาวการเงินของชาวราศีสิงห์มันมีทั้งดาวในการอุปถัมภ์ มันมีทั้งดาวในเรื่องของการหาได้หามี ฉะนั้นซ้อก็เลยไม่ได้มองในประเด็นในเรื่องของการยึดทรัพย์หรือการฟ้องร้องคดีต่อให้มีนะครับชาวราศีสิงห์ก็มีโอกาสวิ่งเต้นหาเงินหาทองไปเคลียร์ได้พอสมควร ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนอกจากคุณโดนนอกระบบนะไม่ไหวจะเคลียร์ นะครับซึ่งคนรู้จักซ้อก็โดนนอกระบบไปเยอะนะครับดอกแต่ละวันเป็นพัน นะครับก็หนีเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกัน ก็หนีหนีหนี้เรียบร้อยนะครับแต่เป็นหนี้นอกระบบหรอก นะ อ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกันเลยแล้วกันนะครับทีนี้เกริ่นมาซะดีว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยดูน่าสนใจไม่ว่าจะในการช่วยเหลือจุนเจือหรือจะมาจากการทำมาหากินของชาวราศีสิงห์ซึ่งพูดถึงเรื่องของเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยเงินทองของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ไม่ว่าจะมาจากการทำมาหากินไม่ว่าจะมาจากการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง จากญาติพี่น้องมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดครับ ฉะนั้นเดือนนี้โดยเฉพาะจากกลางเดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะมีกลิ่นไอในเรื่องของเงินทองที่หายใจหายคอได้คล่องขึ้นก็อย่างที่ซ้อเปรียบเทียบในช่วงต้นนะฮะเหมือนกับคนจะจมน้ำนะฮะแล้วก็ ขึ้นมาพ้นน้ำหายใจได้เฮือกใหญ่ นะก็ต่อสู้กันต่อไปนะครับนะ อ่ะแล้วก็ในตรงส่วนของหน้าที่การงานก็ยังมีกำลังเป็นอุจจาภิมุขและอยู่ในเรือนสุภะแก่ชะตาตนฉะนั้นในเรื่องของการงานใดๆก็จะบ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงความดีงามแล้วก็ บ่งบอกถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในเชิงบวกแล้วกันนะฮะในเชิงบวกเพราะว่าไม่ได้มีดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งดวงใดเข้าไปทำมุมสัมพันธ์ถึง นะแต่อย่างไรเสียอย่าลืมนะว่าชาวราศีสิงห์ในเรื่องของหน้าที่การงานจะเอาแน่เอานอนใดๆมิได้นะครับเขาเรียกว่าเหมือนลักษณะบางช่วงก็ดูดีนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานที่เปรียบก็เอาพูดง่ายๆแบบเหมือนพวกวิ่ง Grab วิ่ง ไลน์แมนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ยแบบโอ้ยเดือนนี้ดีมาโอ้ดีจริงๆเงินพอใช้อะไรเงี้ยพอเดือนนี้ไม่ดีก็ไม่ดีจริงๆ หรือปีนี้ดีก็ดีไปเดือนปีอีกปีนึงไม่ดีก็ไม่ดีไปฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยยังไว้ใจเรื่องของการงานไม่ได้ต่อให้มันมีกำลังเป็นอุจจาภิมุขอย่างไรก็ตาม นะครับแต่มันก็แฝงด้วยความเป็นปัก ดังนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีงานอยู่ก็ดีใจด้วยนะครับกอดงานให้แน่นๆทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจนะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักความใคร่เนี่ยมีดาวเจ้าเรือนปัตตนิมีกำลังในชะตา ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดที่กำลังจะมองหาการดามใจหรือการที่จะตกหลักปักฐานการจะล่อนการ์ดวิวาห์ในตั้งแต่กลางเดือนอีกแล้วนะฮะตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม มีโอกาสครับ นะหรือหลายๆคนอยู่ในช่วงชั่งใจ ว่าฉันจะอยู่กับใครดี อาจจะมีกิ๊กหลายคนอาจจะมีคนมาจีบหลายคนก็อยู่ในช่วงชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกใครดีว่า ผู้ชายคนไหนดีหรือผู้หญิงคนไหนดีอะไรเงี้ยก็อาจกำลังกำลังเลือกอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนค่อยๆจัดการกับชีวิตรักชีวิตคู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของเรา เลือกดีก็ดีไปนะครับเลือกไม่ดีก็ทำให้เราต้องทุกข์ใจ เพราะว่าในเรื่องของความรักถึงดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีอย่างไรก็ตาม แต่มันก็คือดาวบาปเคราะห์นะครับมันมีความเป็นดวงแตกดวงร้าวมีความเป็นพินทุบาทซ่อนอยู่ ฉะนั้นในเรื่องของความรักจะให้ราบรื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ร่อนการ์ดวิวานะฮะต่อให้ร่อนการ์ดวิวาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องราบรื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้โชคดี